หายเนี่ยเราจะเสียใจไหมหรืออาจจะคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งก็ได้ แต่เฒ่าซ่ายเสียม้าคิดอย่างเงี้ยนะ ผ่านไปไม่กี่วันเจ้าม้าตัวนั้นได้วิ่งกลับมาเอง แถมยังพาม้าพันธุ์ดีอันล้ำค่าตามมาด้วยอีกตัวหนึ่ง เพื่อนฝูงเมื่อทราบข่าวต่างก็พากันมาแสดงความยินดี แต่เฒ่าซ่ายกลับพูดว่า ไม่มีคุณค่าไม่มีอะไรที่มีคุณค่าจนจำเป็นต้องแสดงความยินดีด้วย ได้ม้ามาอีกตัว ไม่แน่ อาจเป็นคราวเคราะห์อย่างหนึ่งก็ได้ เราอยู่ๆมีคนเอารถเก๋งให้คันหนึ่งไหมเอ่ยดีใจไหมเอ่ย อาจจะดีใจนะแต่เฒ่าซ่ายก็บอกว่าเฉยๆตอนเสียก็เฉยๆตอนได้มาเองก็ยังมองสองมุมเสมอว่าก็ยังไม่รู้เรื่องดีไม่ดีนะเฉยๆไปก่อน ลูกชายผู้เฒ่าซ่ายชอบม้าพันธุ์ดีตัวนั้นมากเพราะมันวิ่งเร็วชอบขี่ไปเที่ยวประจำมีวันนึงขี่ไปเล่นแล้วเป็นไงตกหลังม้าลงมา ขาพิการเลยเนี่ย ขาเป๋ไปเลยนะ ขาหักและพิการตลอดชีวิตเลยเนี่ย เพื่อนฝูงผู้เฒ่าซ่ายทราบข่าวนี้ต่างพากันมาแสดงความเสียใจกับเขา ผู้เฒ่าซ่ายกับพูดตอบเพื่อนๆมาบอกว่า ขาพิการไปข้างหนึ่ง ถึงที่สุดแล้วเนี่ย จะเป็นเรื่องเคราะห์ร้ายหรือโชคดียังตัดสินได้ยาก ลองคิดดูนะ ถ้ามีใครมาทำร้ายตัวเราหรือลูกเราจนขาหักพิการตลอดชีวิตเนี่ยเราจะรู้สึกไง เราจะมองไหมว่าอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะ สงสัยคิดออกยากเหมือนกันนะ แต่เฒ่าซ่าเนี่ยลูกพิการไปแล้วนะตลอดชีวิตเลยเนี่ยยังนิ่งๆบอกว่า จะดีจะร้ายยังไม่แน่หรอกนะ คราวนี้ต่อมาภายหลังไม่นานเนี่ยเกิดสงครามใหญ่ระหว่างจีนกับชนเผ่าหู ชายฉกรรจ์ทั้งแผ่นดินถูกเกณฑ์ออกรบหมดเลย แต่ลูกชายผู้เฒ่าซ่ายเนื่องจากขาพิการก็เลยไม่ต้องออกรบ แล้วการศึกครั้งนั้นเนี่ยโหดมากเลย คนหนุ่มเนี่ยตายกันไปเยอะแยะมากมายแต่ลูกชายผู้เฒ่าซ่ายกลับดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสงบสุขในหมู่บ้าน จนกระทั่งสิ้นอายุขัย นี่คือเรื่องของผู้เฒ่าซ่ายเสียม้าเพราะฉะนั้นพวกเรานะ จะมองอะไรมองภาพรวมจะร้ายแค่ไหนก็ตามมันจะมีมุมดีของมันอยู่ ดังนั้นใครทำอะไรที่ไม่ถูกใจเราแย่กับเรายังไงก็ตามเนี่ยพยายามมองภาพรวมมองมุมดีให้ออกเถอะ พอเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยความรู้สึกแค้นผูกโกรธเราเองมันจะเริ่มคลายตัวลง เราจะเริ่มควบคุมความคิดเราเองไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ เรายิ่งตระหนักว่ายิ่งเราโกรธมันคือสิ่งที่เป็นโทษกับตัวเราเอง เข้าใจตรงนี้ชัดเจนแล้วก็ความคิดให้อภัยก็จะยิ่งเกิดหนักแน่นมากขึ้นแล้วสุดท้ายเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่พร้อมจะให้อภัยกับทุกๆคนแล้วก็มีใจผ่องแผ้ว สว่างไสวมีความสุขอยู่เสมอ ก่อนจะจบวันนี้ต้องบอกว่าหนังสือมังกรสอนใจเนี่ยเอาเป็นว่า มีทั้งหมด18เรื่องนะเรื่องนึงอ่านสั้นๆออกมาสักนาที2นาทีก็จบก็ ท่านผู้ชมรายการทันโลกทันธรรมท่านใด สนใจก็ขอให้ส่ง SMS ชื่อแล้วก็ที่อยู่มาที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ก็แล้วกันนะเสร็จแล้วเนี่ย ทางรายการก็จะจัดส่งหนังสือมังกรสอนใจไปให้กับพวกเราทุกๆคนถึงบ้านกันทั่วหน้าทุกคนเลย วันนี้ก็คงฝากพวกเราทุกๆคนเอาไว้เพียงเท่านี้ เจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระมหาดร.สมชายฐานวุฒโธเป็นอย่างสูงค่ะก่อนจะจากกันวันนี้อยากให้คุณหมอเพิ่มข้อคิดอีกนิดนึงค่ะ
ครับ การให้อภัยนี่ก็เหมือนกับการที่เอาตัวเองหนีออกมาจาก กรงขังนะครับที่ขังตัวเองไว้
ค่ะ
ในคุกแห่งจิตนะฮะคุกแห่งจิตที่มันไม่น่าเข้าไปอยู่เลยครับ
ใช่ค่ะ
มันมีแต่ความทุกข์ในความทรมาน
ค่ะ
แล้วโลกเรานี่นะเราเกิดมาแล้วก็ถูกขังอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คือมันมีคุกใหญ่คุกเล็กคุกรองคุกย่อยเนี่ยนะ
ค่ะ
เราถูกขังตั้งแต่คุกใหญ่คือสังสารวัฏเนี่ยนะครับซึ่งยาวนานหาที่สุดก็ไม่ได้สักทีหาเบื้องต้นก็ไม่เจออยู่เนี่ยแล้วเราก็พยายามที่จะแหกคุกออกไปเนี่ยนะครับแต่ว่าคุกในใจเราเล็กๆเนี่ยนะฮะจากการให้อภัยคนอื่นไม่ได้เนี่ยมันขังแล้วเราเกิดความทุกข์ในนั้นมากมายมหาศาลเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เราก็ควรจะปลดคุกตัวนี้ออกก่อน
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามมีข้อเตือนใจอยู่นิดนึงนะครับว่าเรานั้นให้อภัยคนอื่นได้นะฮะแต่ว่าในอีกมุมนึงเนี่ยฮะเราอย่าเพิ่งไปหวังนะครับว่าคนอื่นจะให้อภัยเราได้ง่ายๆเหมือนเรา
โอ้จริงค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของเราคือมีหน้าที่เคลียร์ใจตัวเองอย่างเดียวครับแต่ถ้าคนอื่นเขาจะไม่ให้อภัยเราเนี่ยฮะเราต้องทำใจให้อภัยเขาได้ตลอด24ตลอดเวลาเลยเหมือนกันนะครับอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นจะดีกับเรานะฮะถ้าเราดีกับเขาแล้วเนี่ยฮะเราใช้ความอดทนอย่างเดียวแล้วก็ใช้หลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเดียวก็คือ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ไม่สู้ไม่หนีทำดีเรื่อยไปนี่นะครับ
ค่ะโหดีมากๆเลยนะคะต้องขอบพระคุณคุณหมอนะคะวันนี้เวลาของรายการทันโลกทันธรรมหมดลงแล้วคุณหมอฉัตรชัยศรีบัณฑิตดิฉันชุลีพรช่วงรังสีพร้อมกับทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ